สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูโรสในรายวิชาภาษาอังกฤษของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เด็กๆจะต้องเตรียมหนังสือ English Exercise มาด้วยนะคะ พร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียนเลยค่ะ ดินสอยางลบไม้บรรทัดเลยค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ บทเรียนออนไลน์ของเราวันนี้ เรื่องเกี่ยวกับการชี้บอกส่วนประกอบของร่างกายโดยใช้ this และ these การชี้บอกส่วนประกอบของร่างกายโดยใช้ this และ these เราจะบอกส่วนประกอบร่างกายที่อยู่ภายนอกและเราสามารถมองเห็นได้ทีนี้เรามาดูความหมายของ this และ these this T H I S this แปลว่านี่ เราจะใช้คำว่า this นี้เพื่อชี้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูด หรือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานั่นเอง และใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ ส่วน these T H E S E these แปลว่าเหล่านี้ เราจะใช้ this ชี้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูด หรือใกล้ตัวเรานั่นเอง แต่จะใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ เรามาดูโครงสร้างของประโยคมีดังนี้ เมื่อเราใช้ this ตามด้วย verb to be is ตามด้วย article a an หรือเราจะใช้ my ที่แปลว่าของฉัน your ที่แปลว่าของคุณ และตามด้วยส่วนประกอบของร่างกายที่อยู่ในรูปเอกพจน์ และจุด full stop เมื่อเราใช้ this ตามด้วย verb to be are ตามด้วย article the หรือ my ที่แปลว่าของฉัน หรือ your ที่แปลว่าของคุณ ตามด้วยส่วนประกอบของร่างกายที่อยู่ในรูปพหูพจน์ และจุด full stop เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง This is my mouth นี่คือปากของฉัน สังเกตนะคะ ปากมีเพียงหนึ่ง อยู่ในรูปเอกพจน์ เราจะใช้ this is ตามด้วย my ของฉัน mouth เป็นคำนาม เอกพจน์ This is my mouth นี่คือปากของฉัน ตัวอย่างที่สอง This is a hand. This is a hand. นี่คือมือหนึ่งข้าง สังเกตนะคะ มือหนึ่งข้างอยู่ในรูปเอกพจน์ เราจะใช้ this is และ article a ตามด้วยคำนาม hand ส่วนประกอบของร่างกายที่อยู่ในรูปเอกพจน์ This is a hand นี่คือมือหนึ่งข้าง ตัวอย่างที่สาม These are the feet. These are the feet. เหล่านี้คือเท้าสองข้าง สังเกตนะคะ เท้าสองข้างจะอยู่ในรูปพหูพจน์ เราขึ้นต้นประโยคด้วย these are ตามด้วย article the ตามด้วยคำนาม ส่วนประกอบของร่างกายที่อยู่ในรูปพหูพจน์ These are the feet เหล่านี้คือเท้าสองข้าง เรามาดูข้อควรจำสักนิดนะคะ Don't forget my your คำว่า my แปลว่าของฉัน your แปลว่าของคุณ คำที่จะตามหลัง my กับ your จะเป็นคำนาม หรือคำคุณศัพท์ และตามด้วยคำนามเสมอ คำนามนี้จะอยู่ในรูปเอกพจน์ หรือพหูพจน์ก็ได้ ต่อไปเรามาดู this กับ these this เราจะใช้กับนามที่เป็นเอกพจน์ ส่วน these เราจะใช้กับนามที่เป็นพหูพจน์ ดังนั้นเมื่อนักเรียนจะต้องเปลี่ยนนามเอกพจน์เป็นพหูพจน์ เราจะเติม s หลังคำศัพท์ส่วนประกอบของร่างกายนะคะ หรือเปลี่ยนรูปไปเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูคำว่า hair ที่แปลว่าผม hair เป็นคำนามนับไม่ได้ ถ้าเราพูดถึงผมโดยทั่วไปนะคะ ดังนั้นเราจะใช้กับ my ได้เท่านั้น เราจะไม่ใช้กับ a เด็ดขาดเลย และถ้าอวัยวะมีสองข้าง แล้วต้องการระบุให้ชัดเจน เรามักใช้ right ขวา left ซ้าย เช่น left foot เท้าซ้าย right eye ตาขวาเป็นต้น เรามาทบทวนคำศัพท์ส่วนประกอบของร่างกายนะคะ เด็กๆออกเสียงคำศัพท์สองครั้งและบอกความหมายเลยนะคะ เรามาดูส่วนประกอบของร่างกายที่อยู่ในรูปเอกพจน์นะคะ ไปกันเลยค่ะ head head ศีรษะ face face ใบหน้า nose nose จมูก mouth mouth ปาก neck neck คอ chin chin คาง back back หลัง ต่อไปเราจะมาดูส่วนประกอบของร่างกายที่อยู่ในรูปพหูพจน์นะคะ โดยการเติม s เราจะออกเสียงคำศัพท์ที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์ พร้อมบอกความหมาย เราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ Eye eyes ตา Eyebrow eyebrows คิ้ว Hand hands มือ Arm arms แขน Leg legs ขา Ear ears หู Shoulder shoulders ไหล่ Finger fingers นิ้วมือ Knee knees เข่า Toe toes นิ้วเท้า เรามาดูส่วนประกอบของร่างกายเมื่ออยู่ในรูปพหูพจน์จะมีการเปลี่ยนรูป เรามาออกเสียงคำศัพท์ที่อยู่ในรูปเอกพจน์และพหูพจน์พร้อมบอกความหมายเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ Tooth teeth ฟัน Foot feet เท้า เรามาเข้าสู่ช่วง Let's practice กันนะคะ เรามาฝึกฝนการเขียนประโยคอย่างง่ายๆนะคะ เรามาดูคำสั่งเลยค่ะ คำสั่งจงแต่งประโยคจากภาพที่กำหนดให้โดยใช้ this และ these ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องจำโครงสร้างของประโยคกันก่อนนะคะ เมื่อเราใช้ this ตามด้วย is ตามด้วย my ตามด้วยส่วนประกอบของร่างกายที่อยู่ในรูปเอกพจน์และจุด full stop เมื่อเราใช้ this ตามด้วย are ตามด้วย my ตามด้วยส่วนประกอบของร่างกายที่อยู่ในรูปพหูพจน์และจุด full stop เด็กๆต้องไม่ลืมนะคะ ว่าขึ้นต้นประโยคต้องเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ และจบประโยคทุกครั้งจะต้องมีจุด full stop เสมอนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เป็นภาพจมูก เด็กๆลองคิดดูสิคะ เราจะแต่งประโยคได้อย่างไรคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนบางคนแต่งประโยคได้แล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ This is my nose. This is my nose. นี่คือจมูกของฉัน Nose หรือจมูกอยู่ในรูปเอกพจน์นะคะ ข้อที่สองเป็นภาพปาก เด็กๆลองคิดดูสิคะ เราจะแต่งประโยคได้อย่างไร เรามาลองดูซิว่าจะเหมือนกับเฉลยหรือเปล่า This is my mouth. This is my mouth. นี่คือปากของฉัน ปากหรือ mouth อยู่ในรูปเอกพจน์ เราจึงใช้ this is ขึ้นต้นประโยคนะคะ ข้อที่สามเป็นภาพตา สังเกตนะคะ ตามีสองข้าง เราจะแต่งประโยคได้อย่างไรดีคะ เด็กๆบางคนแต่งได้แล้วนะคะ เรามาลองดูเฉลยกันก่อนนะคะ These are my eyes. These are my eyes. เหล่านี้คือตาของฉัน นักเรียนสังเกตนะคะ ตาสองข้างหรือ eyes เติม s อยู่ในรูปพหูพจน์นะคะ ข้อที่สี่เป็นภาพมือ สังเกตมือมีสองข้างนะคะ เด็กๆจะแต่งประโยคได้อย่างไรคะ เรามาลองดูนะคะ These are my hands. These are my hands. เหล่านี้คือมือของฉัน มือสองข้าง hands เติม s อยู่ในรูปพหูพจน์ เราจึงขึ้นต้นประโยคด้วย these are ข้อห้าเป็นภาพฟัน เด็กๆสังเกตค่ะ ฟันมีหลายซี่และเต็มปากเลย เราจะแต่งประโยคได้อย่างไรดีคะ เรามาแต่งพร้อมกันเลยค่ะ These are my teeth. These are my teeth. เหล่านี้คือฟันของฉัน เด็กๆสังเกตนะคะ ฟันหลายซี่ teeth อยู่ในรูปพหูพจน์ ข้อหกเป็นภาพผม เด็กๆลองดูสิคะ เราจะแต่งประโยคนี้ได้อย่างไรคะ เรามาแต่งประโยคพร้อมๆกันนะคะ This is my hair. This is my hair. นี่คือผมของฉัน ผมหรือ hair เป็นนามนับไม่ได้ เราจัดให้อยู่ในรูปเอกพจน์นะคะ ข้อเจ็ดเป็นภาพแขน สังเกตนะคะ แขนมีเพียงข้างเดียว เด็กๆจะแต่งประโยคได้อย่างไรดีคะ เราลองมาดูเฉลยนะคะ This is my arm. This is my arm. นี่คือแขนของฉัน แขนหนึ่งข้าง หรือ arm เป็นนามเอกพจน์ เราจึงใช้ this is ขึ้นต้นประโยคนะคะ ข้อแปด เป็นภาพนิ้วมือ นักเรียนสังเกตดูสิคะ ภาพนิ้วมือมีสิบนิ้ว เด็กๆจะแต่งประโยคได้อย่างไรดีคะ เรามาลองแต่งประโยคพร้อมๆกันนะคะ These are my fingers. These are my fingers. เหล่านี้คือนิ้วมือของฉัน นิ้วมือมีสิบนิ้ว Fingers เติม s อยู่ในรูปพหูพจน์ ขึ้นต้นประโยคด้วย These are ข้อเก้า เป็นภาพเท้า เด็กๆสังเกตสิคะ เป็นเท้าสองข้าง เด็กๆจะแต่งประโยคได้อย่างไรดีคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนแต่งประโยคได้ถูกต้องค่ะ เรามาลองดูเฉลยนะคะ These are my feet. These are my feet. เหล่านี้คือเท้าของฉัน เท้าสองข้าง feet เป็นนามพหูพจน์ และขึ้นต้นประโยคด้วย these are ข้อสิบ เป็นภาพหู หูมีเพียงหนึ่งข้าง เด็กๆจะแต่งประโยคได้อย่างไรดีคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนแต่งประโยคได้ถูกต้อง เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ This is my ear. This is my ear. นี่คือหูของฉัน หูหนึ่งข้าง หรือ ear อยู่ในรูปเอกพจน์นะคะ เราจึงขึ้นต้นประโยคด้วย this is เรามาเข้าสู่ช่วง Let's start doing the exercise เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเถอะ เด็กๆจะต้องเตรียมหนังสือ English Exercise เล่มสีม่วงนะคะ พร้อมกับดินสอยางลบเลยค่ะ เด็กๆที่เตรียมหนังสือมาแล้ว เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบหก และ เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เป็นแบบฝึกหัดที่หนึ่งค่ะ ก่อนอื่นเราจะเปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบหก ก่อนนะคะ เราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันก่อนนะคะ เรามาดูคำสั่งเลยค่ะ จงแต่งประโยคจากภาพที่กำหนดให้ คุณครูมีตัวอย่างในหนังสือมาให้นะคะ ตัวอย่างเป็นภาพตา ตามีเพียงหนึ่งข้าง เขาแต่งประโยคมาให้แล้ว This is my eye. This is my eye. ขึ้นต้นประโยคด้วย this is เพราะภาพตาหรือ eye มีเพียงหนึ่งข้างอยู่ในรูปเอกพจน์ เราจึงขึ้นต้นประโยคด้วย this is ค่ะ ข้อหนึ่ง เป็นภาพปาก เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ปากมีเพียงหนึ่ง เราจะแต่งประโยคได้อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ เราขึ้นต้นประโยคด้วย this is ตามด้วย my และภาพปาก เราจะใช้คำศัพท์ว่า mouth. This is my mouth. นี่คือปากของฉัน และเด็กๆอย่าลืมนะคะ ขึ้นต้นประโยคด้วยตัวพิมพ์ใหญ่และจบประโยคต้องมีจุด full stop เสมอนะคะ ข้อที่สองเป็นภาพผม เราจะแต่งประโยคได้อย่างไรดีคะ ถูกต้องค่ะ ขึ้นต้นประโยคด้วย this is ตามด้วย my ตามด้วย hair. This is my hair. ผมเป็นนามนับไม่ได้ เราจัดให้อยู่ในรูปเอกพจน์ เราขึ้นต้นประโยคด้วย this is ถูกต้องค่ะ ข้อสามเป็นภาพหู เด็กๆสังเกตหูมีเพียงหนึ่งข้างใช่ไหมคะ เราจะแต่งประโยคได้อย่างไรดีคะ เรามาลองแต่งประโยคพร้อมกันเลยค่ะ This ตามด้วย is ตามด้วย my ตามด้วย ear. This is my ear. นี่คือหูของฉัน ข้อสี่เป็นภาพเข่า เข่ามีเพียงหนึ่งข้าง เด็กๆลองดูสิคะ เราจะแต่งประโยคได้อย่างไรดีคะ ขึ้นต้นประโยคด้วย this is ตามด้วย my ตามด้วย knee. This is my knee. นี่คือเข่าของฉัน เราขึ้นต้นประโยคด้วย this is เพราะว่าเข่ามีเพียงหนึ่งข้างอยู่ในรูปเอกพจน์ ข้อห้าเป็นภาพฟัน แต่เขาชี้ไปที่ฟันเพียงหนึ่งซี่ เราจะแต่งประโยคได้อย่างไรดีคะ เราแต่งประโยคพร้อมกันเลยค่ะ ขึ้นต้นประโยคด้วย this is ตามด้วย my ตามด้วย tooth. This is my tooth. นี่คือฟันของฉัน ฟันหนึ่งซี่ tooth อยู่ในรูปเอกพจน์ เราจึงขึ้นต้นประโยคด้วย this is ข้อหก เป็นภาพจมูก เด็กๆสังเกตดูสิคะ ภาพจมูกมีเพียงหนึ่ง เราจะแต่งประโยคได้อย่างไรดีคะ เรามาฝึกแต่งประโยคพร้อมกันเลยค่ะ ขึ้นต้นประโยคด้วย this ตามด้วย is ตามด้วย my ตามด้วย nose This is my nose นี่คือจมูกของฉัน จมูก หรือ nose มีเพียงหนึ่งอยู่ในรูปเอกพจน์ เราจึงขึ้นต้นประโยคด้วย this is เป็นไงบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะ ในแบบฝึกหัดที่หนึ่งนี้ หน้า เจ็ดสิบหก ข้อหนึ่งถึงข้อหก เราทำพร้อมกันนะคะ ส่วนหน้า เจ็ดสิบเจ็ด ข้อเจ็ดถึงข้อสิบ ให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะ สรุปการบ้านของเราวันนี้ Homework อยู่ใน English Exercise Grade หนึ่ง เป็นแบบฝึกหัดที่หนึ่ง หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ข้อเจ็ดถึงข้อสิบ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะ เป็นการบอกส่วนประกอบของร่างกายเรา เด็กๆ คนไหนที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับการชี้บอกส่วนประกอบของร่างกายเราแล้ว สามารถทำแบบฝึกหัดใน English Exercise ได้เลยค่ะ คนไหนที่ยังไม่เข้าใจสามารถดูคลิปวิดีโอใหม่ได้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เมื่อทำการบ้านใน English Exercise เสร็จแล้ว ส่งมาตามแพลตฟอร์มที่ทางโรงเรียนกำหนดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย